สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และคณิตศาสตร์ของเราในวันนี้นะคะสำหรับที่ป สอง นะลูก ครูออยนะคะจะมาให้ความรู้นักเรียนในเรื่องของการบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาที ในช่วงของ ห้า นาทีนะคะ ซึ่งในส่วนของสไลด์นี้จะมีนาฬิกาจำลองมาให้นักเรียนดู เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจดูให้ดีนะลูก เราจะเห็นว่าในส่วนประกอบของนาฬิกานะคะครูออยย้ำแล้วย้ำอีกเนาะว่าให้นักเรียนไปดูว่ามีตัวเลขหนึ่งจนถึงเลขสิบสองหรือไม่ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นนาฬิกาที่มีอยู่ที่บ้าน จะเห็นว่านอกจากจะมีเข็มสั้นเข็มยาวแล้วยังมีเข็มเล็กๆอีกเข็มหนึ่ง แต่ในส่วนนั้นไม่สำคัญลูก ซึ่งในแบบฝึกหัดของเรานะคะ จะเน้นให้นักเรียนดูเข็มสั้นกับเข็มยาวก็พอ ซึ่งวันนี้การบอกเวลานะคะ ก่อนหน้านี้เราได้ดูการบอกเวลาเป็นนาฬิกา ซึ่งการบอกเวลานะคะแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลา ก็คือช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืน กลางวันจะมีก่อนเที่ยงวันหลังเที่ยงวันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกลางคืนจะมีช่วงก่อนเที่ยงคืนแล้วก็หลังเที่ยงคืนด้วย ซึ่งเราจะเห็นว่าครบเที่ยงคืนก็คือครบหนึ่งวันพอดี เพราะหนึ่งวันของเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังเที่ยงคืนนะคะก็คือจะเริ่มของวันใหม่เนอะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนักเรียนสังเกตรูปนี้ให้ดี จะเห็นว่าในส่วนของเข็มยาวนะคะ ส่วนใหญ่เลยจะอยู่ที่เลข สิบสอง และเข็มสั้นจะอยู่ตรงตัวเลข และถ้าหากกรณีที่เข็มยาวนะคะ มีการเปลี่ยนหรือเคลื่อนที่จากเลข สิบสอง ไปที่เลขหนึ่ง เราจะหมายความว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะลูก เมื่อเข็มยาวเคลื่อนที่จากเลข สิบสอง ไปเลขหนึ่งนะคะ แสดงว่าผ่านไป ห้า นาที เพราะว่าในช่องระหว่าง สิบสอง มาหนึ่ง จะมีขีดรวมกัน ห้า ขีด และถ้าหนึ่งมาสอง ก็คือ ห้า เหมือนกันลูกนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเข็มยาวถ้าเปลี่ยนจากเลข สิบสอง มาเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาเลขสอง เลขสองมาเลขสาม ก็คือแสดงเวลาผ่านไป ห้า นาทีนะคะ และอย่าลืมว่า สิบสอง ไปหนึ่ง เป็น ห้า และถ้าไปถึง สอง ก็คือ ห้า บวก ห้า เป็น สิบ นะลูก จะต้องบวกเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมตามตัวอย่างนะคะ จากนั้นถ้ามาเลขสามก็คือนับช่องละห้าเลย หรือห้าบวกกันสามครั้ง หรือเราจะท่องสูตรคูณแม่ห้าก็ได้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า นะคะ ซึ่งหน่วยก็คือจะเป็นนาทีนั่นเองค่ะ ถัดมากรณีถ้ามาอยู่ในลักษณะเข็มสั้นชี้เลขแปดและเข็มยาวชี้เลขสิบสองเราจะเห็นได้ว่าเข็มยาวเคลื่อนที่จากเลขหนึ่ง สอง สามมาเรื่อยๆจนถึงเลขสิบสองซึ่งหมายถึงผ่านไปหกสิบนาทีซึ่งหกสิบนาทีก็คือหนึ่งชั่วโมงพอดีลูกสำหรับการบอกเวลาเป็นนาฬิกากับนาทีในช่วงห้านาทีนะคะถ้าเป็นตัวเลขระหว่างช่องมาตัวเลขเนาะก็คือมีอยู่ห้าเพราะฉะนั้นอย่าลืมถ้าสิบสองไปหนึ่งเป็นห้าและสิบสองไปจนถึงสองก็ต้องบวกกันกลายเป็นสิบ สิบสองไปจนถึงสามก็คือกลายเป็นสิบห้าไปเรื่อยๆและกรณีที่หมุนครบจนถึงเลขสิบสองหมายถึงเวลาผ่านไปหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะผ่านนะลูกนะสำหรับสไลด์นี้นะคะถัดมาจะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีเราจะเห็นได้ว่าการที่เข็มยาวนะคะหมุนเลขหนึ่งไปจนถึงเลขสองเท่ากับหกสิบนาทีพอดีและหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเวลาของเรานะคะหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีสองชั่วโมงก็เท่ากับสองคูณหกสิบหรือเราจะเอาหกสิบบวกกันก็ได้ซึ่งได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีและสามชั่วโมงก็คือเอาหกสิบบวกกันสามครั้งหรือนักเรียนจะเอาหกสิบคูณสามก็ได้ซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะคะและถ้าเป็นสี่ชั่วโมงก็คือเอาหกสิบคูณสี่หรือหกสิบบวกกันสี่ครั้งซึ่งมีค่าเท่ากับสองร้อยสี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฝากนักเรียนไปท่องจำในเรื่องของการเปรียบเทียบเวลานะลูกเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นนาทีนะคะหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีสองชั่วโมงเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสามชั่วโมงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีและสี่ชั่วโมงเท่ากับสองร้อยยี่สิบนาทีนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ